แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรถ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดพร้อมสำหรับการใช้ในวิดีโอ YouTube ของคุณ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะครับ นี่คือชื่อช่องของคุณ และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถครอสโอเวอร์ขนาดกระทัดรัดที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับครอบครัวที่ใช้งานได้ทุกวัน รถประหยัดน้ำมันสำหรับเดินทางไปทำงาน หรือแค่ต้องการรถ SUV ขนาดเล็กที่เชื่อถือได้และคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย คุณจะไม่อยากพลาดรีวิวนี้แน่นอน งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสานต่อพันธกิจของ Toyota ในการสร้างรถที่ทั้งใช้งานได้จริง ทันสมัยและมีประสิทธิภาพโดยถูกวางตำแหน่งไว้ระหว่างรุ่น ซี เอช อาร์ ที่เล็กกว่าและ อาร์ เอ วี สี่ ที่ใหญ่กว่าตัวรถถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี ตัวเดียวกับที่ใช้ใน Corolla Sedan และ Hatchback ซึ่งหมายความว่ามันได้รับพื้นฐานที่แข็งแกร่งแบบเดียวกับรถ Corolla ที่ขายดีทั่วโลก สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาแน่นอนคือดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูดุดันทันสมัยและออกแนวสมบุกสมบันมากกว่า Corolla Sedan Toyota ได้ปรับดีไซน์กระจังหน้าให้ดูทรงพลังมากขึ้น พร้อมกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่มีมาให้ตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน เส้นสายตามตัวถังดูคมชัดแข็งแรงให้ความรู้สึกเป็น SUV อย่างแท้จริง ล้อแม็กมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยโดยเฉพาะรุ่น เอ็กซ์ แอล อี ที่มาพร้อมล้อดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้น ด้านท้ายก็มีการปรับเล็กน้อย โดยเฉพาะไฟท้ายที่ดีไซน์ใหม่ให้ดูลงตัวและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น สปอยเลอร์หลังราวหลังคา และคิ้วกันกระแทกสีดำรอบซุ้มล้อช่วยเสริมลุคสปอร์ตตะลุยตะลุยโตโยต้ายังเพิ่มสีใหม่สองสีคือ Celestial Silver และ Redwood Pearl ที่ทำให้รถดูหรูหราขึ้นไปอีกขั้น แต่ดีไซน์สวยอย่างเดียวไม่พอมาดูขุมพลังกันบ้าง Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มีขุมพลังให้เลือก สอง แบบแบบแรกเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน แม้ไม่เร้าใจเท่ารถสปอร์ตแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกตัวเลือกหนึ่งคือรุ่นไฮบริดที่ยังคงใช้พื้นฐานจากรุ่นปีก่อน แต่ปรับการตอบสนองของแบตเตอรี่และคันเร่งให้ไวขึ้น เครื่องยนต์ยังคงเป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้ามาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติของโตโยต้าที่ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีแม้ในสภาพถนนลื่น จุดเด่นของ Corolla Cross คือความประหยัดน้ำมันรุ่นเครื่องยนต์เบนซินทำได้ประมาณ สามสิบสอง ไมล์ต่อแกลลอน เอ็ม พี จี ส่วนรุ่นไฮบริดทำได้สูงถึง สี่สิบสอง เอ็ม พี จี ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในกลุ่มรถครอสโอเวอร์ขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางทุกวันหรืออยากประหยัดค่าน้ำมันโดยไม่ต้องใช้รถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เรื่องการขับขี่ก็ทำได้ดีช่วงล่างนุ่มนวลซับแรงสะเทือนได้ดีเมื่อเจอถนนขรุขระ เข้าโค้งมั่นคงขับบนทางหลวงก็รู้สึกนิ่งและปลอดภัย เสียงลมและเสียงถนนแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสาร ทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกสบายอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างเห็นได้ชัด วัสดุภายในดูดีขึ้นมาก โดยเฉพาะในรุ่นท็อปมีการใช้วัสดุแบบนุ่มพิเศษเย็บด้วยด้ายตัดสีและเบาะหนังเทียมในบางรุ่นเบาะนั่งคู่หน้ารองรับสรีระได้ดี มีระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อนให้ในรุ่นกลางขึ้นไป ที่นั่งตอนหลังมีพื้นที่ขาสำหรับผู้ใหญ่พอสมควร แต่อาจจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยถ้าผู้โดยสารตัวสูงและรถมีหลังคาซันรูฟ พื้นที่เก็บของก็ใช้งานได้ดีมาก มีพื้นที่ด้านหลัง ยี่สิบหก ลูกบาศก์ฟุต และขยายได้ถึง หกสิบหก ลูกบาศก์ฟุต เมื่อพับเบาะหลังลง เหมาะทั้งใส่ของจ่ายตลาดสัมภาระเดินทางหรืออุปกรณ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง เทคโนโลยีภายในรถก็ยกระดับขึ้นฐานรุ่นเริ่มต้นมาพร้อมหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วพร้อมระบบ Toyota Audio Multimedia รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นที่สูงกว่านี้จะได้หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดห้า นิ้ว และในรุ่นท็อปมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ชัดและปรับแต่งได้ตามความต้องการยังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หอลายจุด และระบบเสียง เจ บี แอล แบบอัปเกรดที่ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคย Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่รวมระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัยระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบอ่านป้ายจราจรนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา และเตือนขณะถอยหลังที่ติดตั้งมาให้ในรุ่นกลางขึ้นไปด้วย ราคาก็ยังอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย รุ่น L เริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแส สองหมื่นห้าพัน บาท รุ่น แอล อี อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ส่วนรุ่น เอ็กซ์ แอล อี ที่ครบเครื่องจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท สำหรับรุ่นไฮบริดจะเริ่มที่ประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่น บาท และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท หมายเหตุ ราคาโดยประมาณเมื่อแปลงจากดอลลาร์ อาจแตกต่างไปตามประเทศและภาษีนำเข้า การรับประกันก็ครอบคลุมดีรุ่นมาตรฐานได้การรับประกัน สาม ปีหรือ สามหมื่นหกพัน ไมล์ และการรับประกันระบบขับเคลื่อน ห้า ปีหรือ หกหมื่น ไมล์สำหรับรุ่นไฮบริดจะได้การรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไมล์ ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ แล้ว Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใคร ถ้าคุณต้องการรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้จริงนั่งสบายประหยัดน้ำมันพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยและที่สำคัญคือความเชื่อถือได้ตามแบบฉบับของโตโยต้า นี่คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม แม้จะไม่ใช่รถที่ขับสนุกที่สุดในกลุ่ม แต่คุณจะได้ความสมดุลในทุกด้านในราคาที่สมเหตุสมผล ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กหรือคนที่อยากลดขนาดรถจาก SUV ใหญ่ๆ Corolla Cross คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน ในตลาดที่มีคู่แข่งมากมาย Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงยืนหยัดด้วยความเรียบง่าย ประหยัดมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือมันอาจไม่ได้พยายามจะโดดเด่นจนเกินจริง แต่มันเป็นรถที่รู้หน้าที่ของตัวเอง และทำได้ดีเยี่ยม จบแล้วครับสำหรับรีวิวเต็มของ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง ชื่อช่องของคุณ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นอื่น ๆ และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้เรานำไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการไฟล์เอกสารหรือไฟล์เสียงสำหรับใช้งานในวิดีโอ ผมสามารถจัดเตรียมให้ได้ด้วยนะครับ ต้องการไหม